Hello 大家好，我是伊丽英，สวัสดีค่ะทุกคนแพรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวายแพรค่ะ ก็วันนี้จะเป็น vlog ศูนย์สอง ของแพรเอง เย้
เราก็จะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ ว้าว เพราะฉะนั้นต้องมีคุณแม่แล้วก็มีทางเราเอาหาย ก็คือ ก็ กล้องแม่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมีกันสั่นเนี่ยแหละ เก๋มาก กล้องเรามันไม่มีกันสั่น หัวฟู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  ตกใจ
ความพยายามสูงมาก
สูงมากจริงๆ แล้วแล้วเสื้อชูชีพแม่มันชอบตันคอเวลาที่แม่ใส่เสื้อชูชีพแล้วมันชอบตันคอแม่ขึ้นมา เฮ้ยมันทำไมมันเหมือนเชฟเลย <laughs> แล้วไม่มีที่วางกล้องอ่ะทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ต้องนั่งให้มันได้องศาที่มันแบบว่า
อ่ะ ทาดาโอ้ย เสียวไม้ฟาดหัวเลยทันที ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่บนบอร์ดที่อยู่บน น้ำ และไม่พายอะไรเลย เราเรียบเรียงคำไม่ถูก ตอนนี้เราไม่ได้พายแต่ว่าคนที่พายก็คือ คนผู้นี้ <laughs> แล้วเขาก็เอาเท้าเหยียบที่บอร์ดเราไว้แล้วเขาก็พาย เก๋มาก เพราะว่าเราพายมือเดียวไม่เป็นแล้วเราก็จะต้องอัดคลิป แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตัด โอ้โอ้ว้าวว้าว วี ฮัลโหล ยิ้มปากฉีก เออ โอ้หายไปแล้ว ปวดแขนเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็จะแบบว่าปกติก็คือจะอัดไปอย่างนี้ แล้วก็แบบนึกอะไรไม่ออกก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ แล้วก็นึกอะไรออกเมื่อไหร่ก็คือ จะแบบ จะพูดไปเลย แล้วก็ค่อยไปตัดทีหลัง ดูและดูค่อนข้างเปลืองเมม <laughs> เย้ ก็คือบอร์ดวันนี้กับบอร์ดเมื่อวันก่อนก็คือบอร์ดเดียวกัน เป็น ความ บังเอิญ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันมีคนอยู่ก่อนหน้าเราสามคน แล้วทีนี้มันก็แบบว่ามี พี่สองคนที่แบบลงไปแล้ว แล้วทีเนี้ยบอร์ดที่มันจะเป็นบอร์ดซ้อนๆกันขึ้นมาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีบอร์ดซ้อนอยู่แบบข้างบนบอร์ดอันที่เรานั่งอยู่เนี่ยสองอัน แล้วก็ให้พี่สองคนไปก่อน แล้วทีเนี้ยก็มีคนนึงเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าอันนี้เล่นหรือเล่นครับ เราก็บอกว่าเล่นค่ะ แล้วทีเนี้ย เขาก็หยิบบอร์ดอันเนี้ยออกมา ซึ่งคือมันแบบ เป็นบอร์ดอันเดิมที่งงมากว่าทำไมมันบังเอิญขนาดนี้อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ไม่เห็นหน้าตัวเองในในในหน้าจอแต่ว่าเห็นหน้าตัวเองแบบบนฟิล์ม <laughs> ตลกมาก
เป็นอะไรที่ สนุกและ enjoy มากแบบว่าว้าว เวลาหนูเลี้ยวเมื่อไหร่นะโอ้ยเวลาหนูเลี้ยวเมื่อไหร่นะหนูจะแบบรู้สึกร่วงลงไป
อ่าฮะ
บ่อยมาก
อือฮึ ไปไหนต่อวันเนี้ย
เออไม่รู้
ไปอะไรนะ ไม่รู้ ไปนู่นเลยตรงจุดชมวิวเมื่อวานเนี่ย ตรงนู้นน่ะ ตรงที่พาน้องฮังไปปล่อยเรือเมื่อวานเนี่ย
ไปถึงโน่นเลยเหรอ
ใช่
ตกใจไหม
แม่ไม่ได้พูด แข่งกันหน่อยดีไหม ดีไหม กลัวแพ้เหรอ ต่อให้เนี่ย
โบกสะบัดธงขาว
ต่อให้แบบแม่ใช้มือเดียวด้วยเอาไหม แพ้ ต่อให้แบบแม่ใช้มือเดียวด้วยเอาไหม
ขอออกจากตรงนี้ก่อน
ก็คือณปัจจุบันบัดนี้กล้องได้ไปอยู่ที่เราเรียบร้อย อ่าแล้วเราก็จะไหลไป ปล่อยให้ไหลไป โอ้ย ไหลลงสู่ทะเล <laughs> ให้หาย โอ้ยมันมันหมุนติ้วเลยอะ คุณผู้ชม คุณแม่บอกมือบายบายอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้มันก็กำลังจะไหลไปแล้วนะคะ ปล่อยให้ไหลไปจริงๆด้วย มันจะไหลไปไหนเนี่ย และเราก็ไม่สามารถจะพายไปไหนได้เพราะว่าตอนนี้เรา เหลือมืออยู่แค่มือเดียวและเราพายมือเดียวไม่เป็น เก่งมาก <laughs> เย่เย่เย่ โอ้ยมองไม่เห็นคนแล้วว่าทำไงดีอ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนเห็นไหม ตัวเล็กๆกระจึงเดียวอยู่ตรงนี้นี่ มีอยู่คนเดียวโอ้ยแล้วไหลไปไหนเนี่ยไหลไปไหน สิ่งที่เสียวมากที่สุดก็คือเสียวโทรศัพท์ตกน้ำ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่านี่คือน่านน้ำทั้งหมดเลย จริง แม่บอกว่าปลาตัวเท่านี้ ตัวโอ้ยตัวตัวใหญ่กว่าหน้าอีกโอ้ยตายแล้ว อุ้ยโยแดดก็คือแบบร้อนระอุ น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเออแจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว <laughs> อันนี้คือเราพายไปไหนไม่ได้เลยนอกจากว้ายหมวกจะร่วง นอกจากเราจะต้องปล่อยให้มันไหลไปนะคะ ปล่อยให้มันไหลไปนะคะทุกคน ว้าว มันน่าเสียวอีตรงน้ำนี่แหละเสียวกล้องร่วง แบบ กล้องร่วงขึ้นมานี่คือแบบจบเหตุไหมสั
ไป ลอยลงสู่ทะเล
เอานี่ร้องว่าไหลลงสู่ทะเลไปตลอดเลยนะเนี่ย
ให้หาย ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เอาเพลงที่คิดว่าร้องแล้วรู้สึกว่า enjoy มาก
Enjoy มาก
อืม เพลงที่รู้สึกว่าหัวฟูอ่ะใส่หมวกเข้าไปซิหรือไม่ก็ลูบลูบดูสิ <laughs> ฟูเป็นสิงโตหรือไม่ก็รังนกอะไรสักอย่าง อืม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เรานึกเพลงไม่ออก เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
จริงๆมันต้องร้องว่าเปลือกตาสะท้อนแสงไฟแต่ว่าหนูอะแบบตอนเนี้ยแม่บอกว่าให้ร้องเพลงให้มันเข้ากับสถานการณ์ใช่ไหมเปลือกตาสะท้อนแสงแดด แสดงแสดง แสงแดดนั่นเอง เป็นสิ่งที่ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ จำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร อาจจะชวนเธอไปที่ที่สุดขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสงลำไร อาจจะเกินไปไหม มือเธอไว้นับกัน จะไม่เร็วไป นับอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเราจะช้าแค่อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้
อุ้ย
ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร แต่วันสุดท้าย เราจะเดินไปพร้อมกันตอนเนี้ยหน้าไหม้หนึ่งข้างอีกข้างคือ ธรรมดา
มีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมไหม
เออณปัจจุบันวันนี้มันช่างเป็นอะไรที่ร้อนเพราะแดดมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราต้องมา เราจ้องคืออะไรเราจะต้องมาอาศัยร่มเงาของต้นไม้เพื่อให้เรา ไม่ดำไปมากกว่านี้ไปอีกแล้ว
ถอยเข้ามา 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 ถอยมาหลบ มาหลบเถอะ
มองไม่เห็นทาง ใส่หมวกแล้วมองไม่เห็นทาง
Move on ออกจากร่มไม้ชายคานี้ไม่ได้เลย
move on ไปเถอะขอร้อง พอแล้วล่ะ
Move on ไม่ได้เลยจริงๆ
คือชาวบ้านเขาแบบเขามาทีหลังเราเขาไปกันแล้ว คือด้านหลังก็คือแบบหนึ่ง สอง
ไปถ้าจะ move on เธอเป็นคนพาแม่ออกไป
เออโอเค ออกไปไหนไม่ได้เลยเดี๋ยว ปล่อยมันไหลไปอย่างนี้เถอะ
โอ้โห
อะไร
แสง
ทำไม
หน้าขาวเป็น
สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย